ขอเชิญหมายเลข 6
เพิ่มบัตรคิวแล้วเปล่าครับตอนนี้
ตอนนี้บัตรคิวก็อยู่ประมาณ400นิดหน่อยคนครับ
ครับ400กว่า
เวนเจอร์นะนั่งรถมาช่วย
ดูครับลูกค้านะครับ เข้ามารอกันไม่ขาดสายเลยนะครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดปากคลองตลาดใหม่นะครับ ก็กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตนะครับร้านที่เคยถ่ายไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นกระแสโอ้โหสุดยอดครับ เปิดร้านไม่นานนะฮะ ก็ร้านปั้นแป้งปลาท่องโก๋สะบัดน้ำมันนะครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับ ชั่วโมงนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับร้านนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมมันนะครับว่าเขาขายยังไงนะครับ แล้วก็ไปชมบรรยากาศภายในร้านนะครับ ตอนนี้ทางร้านรู้สึกจะเพิ่มเตานะครับ การทอดเยอะกว่าเดิมนะครับ โอ้โหใครที่จะ มาทานปลาท่องโก๋นะครับก็มารับบัตรคิวตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็มากดบัตรคิวตรงนี้นะครับ
รับสินค้าได้เลยครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็คือแป้งนะครับ เอาแป้งมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้นี่ร้านนี่ยังเปิดเวลาเดิมอยู่หรือเปล่าครับ
เปิดครับ5 โมง 5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับ
ตอนนี้เป็น5 โมงเย็นนะครับถึง4 ทุ่มแล้วใช่ไหมฮะโอ้
ใช่ครับบัตรคิวแจก4 โมงครึ่งครับคุณ
ครับผมใครที่จะมาชิมนะครับบัตรคิวแจก4 โมงครึ่งนะครับ
ครับ จริงๆมาค่ำๆก็ได้ครับค่ำๆคนไม่เยอะเท่าไหร่
นี่ ครับผม
วันนี้คนทำมีน้อย
ตอนนี้ก็ยังหยุดวันเสาร์อาทิตย์อยู่หรือเปล่า
ใช่ครับหยุดเสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อครับผม ยังหยุดวันเสาร์อาทิตย์อยู่นะครับตอนนี้ ก็ขายวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ใช่ครับ5 โมงเย็นถึง4 ทุ่มครับ
ตอนนี้นี่ต้องเพิ่มบัตรคิวแล้วเปล่าครับตอนนี้
ตอนนี้บัตรคิวก็อยู่ประมาณ400หน่อยคนครับ
ครับ400กว่าเนาะ
ใช่ครับใช่
ประมาณนั้นนะ
แต่ว่าถ้ามาช่วงค่ำๆรอไม่นานนะครับเดี๋ยว
ครับ มาช่วงค่ำๆนะครับรอไม่นาน ตอนนี้ก็เพิ่มที่ทอดแล้วนะฮะ
ครับ
เพิ่มกระทะทอดแล้วเป็นกี่กระทะครับตอนนี้
2ครับ
12
ใช่ครับ
12กระทะนะครับตอนนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับบรรยากาศนะครับ จุดพิเศษทางร้านนะครับร้านนี้ไม่เหมือนใครนะครับ เขาจะทอดก่อนนะฮะแล้วก็สะบัดน้ำมันนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ พอได้แล้วเขาก็จะมาลงนะครับที่สะบัดน้ำมันนะครับ น้ำมันจะลงนี่ที่นี่นะครับ ถุงนี้เป็นถุงชุดใหญ่หรือเปล่าครับ ใส่ได้กี่ตัวครับถุงนี้ครับ9ตัวนะฮะ9ตัว30 บาทใช่ไหม นี่เป็นน้ำเต้าหู้นะครับ นี่นะน้ำเต้าหู้10 บาทนะครับ น้ำเต้าหู้ร้านนี้ไม่มีเครื่องนะครับไม่มีเครื่อง ตอนนี้ก็คือสังขยานะฮะ15 บาทนะครับ ก็ลูกค้าแต่ละท่านนะครับที่มาก็ จะสั่งคนละหลายชุดนะครับไม่ใช่ชุดเดียวนะครับ ทางร้านก็เร่งนะครับเร่งทอด แล้วก็เพิ่มเตาแล้วก็ไม่ทันอยู่ดีนะ แป้งนี้ต้องเพิ่มไหมครับตอนนี้
เท่าเดิมแหละครับ
เท่าเดิม100 โลเหมือนเดิมนะครับแป้ง
ประมาณนั้น
ตอนนี้กี่เดือนแล้วครับตั้งแต่เปิดร้านมาเนี่ยครับ
นับถูกนับผิดน่าจะประมาณสัก6 เดือนน่าจะได้
6 เดือนเนาะ
เดือน
ครับ ประมาณ6 เดือนนะฮะ
มานับถูก
ดูครับลูกค้านะครับ เข้ามารอกันไม่ขาดสายเลยนะครับ
ขอเชิญหมายเลข 56 ค่ะ ขอเชิญหมายเลข 52 ค่ะ
54 มีไหมคะลูกค้า 54 9มีไหมคะ59
ขอเชิญหมายเลข
60ค่ะ
ขอเชิญหมายเลข 60 ค่ะ
60มีไหมคะ ไม่มีขออนุญาตผ่านนะคะ
ขอเชิญหมายเลข 66 ค่ะ
ใครที่จะมาอุดหนุนก็มากันได้นะครับ ตลาดปากคลองตลาดใหม่นะ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ